สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ก็เตะกันอยู่คู่เดียว ปรากฏว่าไลป์ซิกครับ เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยไลป์ซิกยังอยู่ที่สองฮะ เก็บเพิ่มเป็น หกสิบเอ็ด คะแนนตามหลังจากฝูงไบเยิร์นอยู่ สี่ คะแนนด้วยกัน ก็ถือว่าพลาดโอกาสที่จะทำแต้มเข้าไปใกล้ไบเยิร์นให้ได้มากกว่านี้ฮะ หลังจากที่ทำได้แค่เสมอเท่านั้นเองเนาะ ส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์ก็ขยับมาหนึ่งอันดับฮะ ตอนนี้กระโดดไปอยู่ที่ สิบเอ็ด ของตารางเก็บเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนน ห่างจากโซนตกชั้นเนี่ย หก คะแนนด้วยกัน ก็ยังถือว่ายังไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุด ตอนนี้ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป สามสิบห้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเก้า ฮะ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนดึกๆฮะ ก็จะมีเอาส์บัวเปิดบ้านเจอบีเลเฟล โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบาทเปิดบ้านเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ต ไฟรบวร์กเจอชาลเก้ อูนิโอนเปิดบ้านพบกับทางสตุตการ์ด โวลบวกจะเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิก คู่นี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดให้ดูด้วย แล้วก็คู่ดึกเป็นไบเออร์เจอกับ เอฟ ซี โคโลน ส่วนอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายนจะมีดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอเบรเมน คู่นี้ พี พี ที วี ก็ถ่ายทอดสดให้ดูเช่นกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งไมนซ์จะเล่นในบ้านพบกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลิน